สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมมาแบ่งปันนะคะสำหรับงวดของวันที่ 3 มีนาคม 2565 นะคะ ก่อนไปรับชมเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ 2 กันก่อนเด้อพี่น้องจ๋าค่อยดูตัวใหม่เนาะเรามาดูผลสรุปกันก่อนนะคะ สำหรับนอยเฉพาะกิจนะคะ 8 2 7 นะคะ 27 แอดก็ไม่ได้เอาเนาะก็หลุดไปนะคะส่วนล่าง 26 เนาะ26 กับบมีเนาะพี่น้องจ๋าหลุดไปนะคะเฉพาะกิจพิเศษนะคะ 219 219 19 ตารางมานะคะส่วนตัวเจาะแอดเข้า 91 ตัวที่เน้นด้วยเนาะพี่น้องจ๋า ส่วนล่าง 13 13 เข้าตารางนะคะอันนี้เข้าตารางนะคะ ส่วนปกตินะคะ 390 เนาะ 90 แอดก็ไม่มีนะคะวันนี้ส่วนล่าง 78 78 ก็หลุดไปเช่นกันเนาะ VIP นะคะ VIP 516 มากลับหัวเนาะพี่น้องจ๋ามีใครได้กลับไหมเนาะที่แอดเขียนไว้ให้นี่ ถ้าเป็นตัวที่เน้นนะแอดก็อยากจะเขียนให้นะคะพี่น้องจ๋า แต่ก็กลัวเลอะเทอะไปเนาะเดี๋ยววันไหนตัวไหนชอบมากๆแอดจะเขียนไว้ให้นะคะ ล่าง 10 หลุดไปนะคะ วันนี้มาคู่เดียว 2 คู่กับในตารางก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยนะคะสำหรับสูตรมัดรวมเนาะ มาคู่เดียว แล้วก็ตารางตัวเด่น 1 คู่นะคะพี่น้องจ๋า แต่ก็โอเคเนาะพี่น้องจ๋ายังดีกว่าหลุดนะคะมาตามต่อกันของวันที่ 3 นะคะ วันที่ 3 นะคะ วันที่ 3 เนาะก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่า จะมาตัวไหนออกตัวไหนเนาะ คำนวณยังไงก็ได้ยังไงก็เอามาแบ่งปันพี่ๆ FC อย่างนั้นนะคะ มาดูกันนะคะว่า ตารางกำลังวันเรามีตัวไหนกันบ้างนะคะ สำหรับตารางกำลังวันนะคะก็จะมี 2 4 5 แล้วก็ 7มาจับคู่กันนะคะ แอดก็จะมี 7 8 นะคะ25 ชนกับตารางเรานะคะพี่น้องจ๋า25 27 ชน 27 13 42 มาตารางทุกตัวเลยนะคะพี่น้องจ๋า 51สำหรับถ้าใครอยากได้3ตัวก็สามารถจับได้นะคะในตารางนี้แตกบ่อยนะคะทั้ง3ตัว85นะคะอันนี้เลข8เด้อ85 74นะคะเดี๋ยวเขียนเสร็จจะให้ดูตรงๆนะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะมี16กลับเป็น19ด้วยเด้อมากับหัวนะ6กับ9 96 56 79นะคะ วันนี้เอาแค่4คู่ก็พอชุดกัน ถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางรวมทั้งหมด4หน่อยนะคะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะก็คือ78 25 51 42นะคะ ส่วนชุดกันนะคะแอดชอบ56แล้วก็16นะคะอย่าลืมกลับหัวเป็น19ด้วยเนาะ6กับ9ตัวเดียวกันนะคะถ้าชอบก็กลับหัวด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ